สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องทบทวนคำศัพท์นะคะ เด็กๆ ทบทวนคำศัพท์ไปหลายครั้งแล้ว วันนี้ครูติ๊กก็จะพาเด็กๆ มาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อบางคนยังจำไม่ได้นะคะ เราไปทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ M A T mat เสื่อ สอเอือเสือไม้เอกเสื่อ H A T hat หมวก หอมออัวกอหมวก B A T bat ค้างคาว คออางอค้างไม้โทค้าง คออาวอคาว ค้างคาว C A T cat แมว มอแอวอแมว R A T rat หนู หอนออูหนู เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทบทวนคำศัพท์ไปแล้ว เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะครูติ๊กเชื่อว่าเด็กๆหลายคนจำได้แล้วว่าคำศัพท์ในกลุ่ม AT มีคำศัพท์อะไรบ้าง วันนี้ครูติ๊กมีใบงานมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูใบงานเราเลย ใบงานที่1นะคะเขาบอกคัดและอ่านคำศัพท์ต่อไปนี้ R A T rat หนู เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านไปด้วยนะคะ เด็กๆคัดให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวครูติ๊กจะมาตรวจอีกรอบหนึ่ง ต่อมามาดูใบงานที่2ของเราเลยนะคะ ใบงานที่2เติมอักษรที่หายไป เขามีคำศัพท์มาให้เด็กๆ คำที่1 C A T cat แมว คำที่2 R A T rat หนู คำที่3 M A T mat เสื่อ คำที่4 B A T bat ค้างคาว และคำสุดท้ายนะคะ คำที่5 H A T hat หมวก เด็กๆมาดูภาพที่1ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพแมวใช่ไหมคะ เขามีตัว C กับตัว A ให้ ตัวอะไรหายไปคะ ตัว T ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมตัว T ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็น C A T cat แมว ต่อมามาดูภาพที่2ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพหนูใช่ไหมคะ เขามีตัว R กับตัว T มาให้ ตัวอะไรหายไปคะ ตัว A ใช่ไหมคะ เด็กก็เติมตัว A ลงไปก็จะเป็น R A T rat หนู ต่อมามาดูภาพที่ 3 ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพเสือใช่ไหมคะ เขามีตัว A กับตัว T มาให้ ตัวอะไรหายไปคะ ตัว M ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมตัว M ลงไป M A T mat เสื่อ ต่อมามาดูภาพที่ 4 ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพค้างคาวใช่ไหมคะ ตัวอะไรหายไปคะ ตัว A ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมตัว A ลงไป B A T bat ค้างคาว ต่อมาภาพสุดท้ายค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพหมวกใช่ไหมคะ H A T hat หมวก ตัวอะไรหายไปคะ ตัว H ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมลงไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใบงานของครูติ๊กง่ายไหมคะครูติ๊กเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำถูกต้องหมดเลยใช่ไหมคะ ต่อมามาดูใบงานที่ 3 นะคะ ใบงานที่ 3 ลากเส้นต่อจุดและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆก็ลากเลยค่ะ A B C D E F G H I J วันนี้ให้ลากถึงตัว J นะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ พบกับคุณครูติ๊กใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ